ครับทุกคน วันนี้เราทำอาหารอินเดียครับ เรียกว่าปกอระ ที่ประเทศไทยเรียกขนมใช่ไหมคะ อะไรที่หนูผิดขอโทษนะคะ อันนี้แป้งนะคะ แป้งสีเหลืองแล้วก็ใส่มาซาลาใส่เกลือ ใส่หลีแล้วก็ใส่น้ำนิดนึง นี้ใส่น้ำมันใส่ไปแล้วนะคะ แล้วก็หล่อน้ำมันร้อน อันนี้ลงไปนะคะ ลงไปสองสามอัน แก๊สเราไม่ไม่ทำแรงนะคะเบาๆ ไก่จะเสร็จแล้วนะคะ เวลาเสร็จสีเป็นแบบนี้นะคะ มีคนชอบติดตามให้แม่หน่อยนะคะ ไลค์ subscribe ให้แม่หน่อยนะคะ แล้วก็แชร์ให้ด้วย อันนี้จะเสร็จแล้วนะคะ กินได้นะ กินกันน้ำชินได้ แล้วก็กินชาอินเดียได้นะ ได้นะครับ มีคนชอบไลค์ subscribe แชร์ให้แม่หน่อยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับใครที่มีคนชอบอาหารอินเดียบอกหนูได้นะคะแม่ได้นะครับ แม่ก็ทำสอนให้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับด้วย
ครับ
สวัสดีครับ กดไลค์
ตกไล
subscribe
ไ
ให้มาม่าหน่อยนะครับ
มันให้ครับ
บ๊ายบายครับ
อะไรครับ